สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ค่าเฉพาะผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี ตามปกตินะ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวที่จะที่ท่านจะไปจัดชุดจะไปจัดเดี่ยวนะ มีทั้งหมด เอ่อ หกตัว อี พี ละสองตัว สองตัว สองตัว เป็นชุดขุนพลติดสิบดาว ก็คือง่ายๆล่ะ เป็นตัวที่บอลโอเคจะเอาไปลงทุนหากำไรในคืนนี้ ส่วน อี พี สี่ เป็นทายสกอร์สูงต่ำ ก็เป็นตัวที่ เอ่อบอลโอเคชอบ แล้วก็จะลงทุนทายสกอร์สูงต่ำในค่ำคืนวันนี้ ท่านใดชอบสายทายสกอร์ไปที่ อี พี สี่ ท่านใดชอบชุดชอบเดี่ยว อยู่ที่ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สาม มาฟังกัน มาเลือกกัน ท่านชอบตัวไหนเหมือนบอลโอเค ท่านก็จัดไป ถ้าตัวไหนท่านไม่ชอบท่านก็ตัดออก หรือถ้าชุดจะเดี่ยวท่านก็วนๆอยู่ที่หกตัวนี้แหละ แต่ทั้งหกตัวนี้คือตัวที่บอลโอเคจะเอาไปลงทุน หยอดเท่าๆกัน เรียกว่าถ้าถ้าถ้าเจ็บก็เจ็บไม่หนัก ถ้าบวกบวกไม่มาก แต่ก็ขอให้บวกก็แล้วกัน นะ เอาตามนั้นนะ เรามาลุยกันที่ อี พี หนึ่ง สองคู่ครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคู่เลย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตัน แมนซิตี้กับบอร์นมัธ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตัน ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม วูฟบุกไปต่อครึ่งลูกลบสิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตัน ก็ถือว่าทั้งสองทีมนี้ยังอยู่ในครึ่งตารางล่างนะ เพียงแต่มีความแตกต่างกันในแง่ของอันดับ เพราะว่า ในส่วนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย เป็นบ๊วยของตาราง สิบ เกมลีกที่ผ่านมายังไม่ชนะเลยครับ และเสมอแค่หนึ่ง แพ้เก้า มีแค่หนึ่งคะแนน โอกาสที่จะตกชั้นสูงมากๆ เพราะดูแล้วฟื้นไข้ยาก เหมือนเกรดนักเตะมันยังไม่ถึงอ่ะ หรือเต็มที่ก็เหมือนจะได้แค่เหลี่ยมยื้อๆ ประมาณนั้น ส่วนวูฟอยู่อันดับที่สิบสอง มีสิบสองคะแนน ผลงานสิบเกมลีกชนะสามเสมอสามแพ้สี่ และช่วงนี้สี่เกมหลังสุด ดูดี ไม่แพ้ใครชนะสองเสมอสอง และในแง่การลงทุนก็ทำกำไรซะด้วย ส่วนการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ในสามครั้งหลังสุด ปรากฏว่าเป็นทางวูฟเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด และนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนข้อมูลจากพูจากแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่า คู่นี้ราคาพูยืนอยู่กับวูฟแฮมตันทีมเยือน เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับทีมเยือนนะ ช่องเสมอปรับขึ้นสี่ไม่ขยับหนึ่ง ช่องเจ้าบ้านปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด พูเลือกวูฟชนะ แฮนดิแคปในราคาครึ่งลูกของวูฟ เจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับ ทีมเยือนบอลต่อครบถ้วนเลย ไม่มีเห็น ไม่มีเห็นต่าง บอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้น ครบถ้วนไม่มีเห็นต่าง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจวูฟแฮมตัน จะบุกมาเก็บชัยชนะได้ และเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ บอลโอเคจะเอาตัวนี้ไปลงทุนตัวแรกเป็นขุนพลตัวแรก เป็นทีเด็ดตัวเน้นสิบดาวตัวแรก วางใส่ต่อวูฟแฮมตัน ในศึกพรีเมียร์ลีกครับ นี่คือ อี พี หนึ่ง นะ คู่ต่อมา เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แมนซิตี้กับบอร์นมัธ พรีเมียร์ลีกสี่ทุ่มเหมือนกัน แมนซิตี้ต่อสองลูกครึ่ง มันจะต่ออะไรกันแพงขนาดนั้น ต่อกันแพงเหลือเกิน อย่างว่าล่ะครับ บอลแมนซิตี้เล่นในบ้าน ชื่อชั้นทีมคุณภาพทีมมันเหนือกว่าเยอะ ปัจจุบันแมนซิตี้อยู่อันดับที่สามของตารางมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ตามหลังสเปอร์จ่าฝูงสองคะแนน ส่วนอาร์เซนอลแต้มเท่ากันต่างแค่ประตูได้เสีย ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง ส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่สิบเจ็ดโซนสีแดง มีอยู่หกคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่ ส่วนสถิติการเจอกันบอกเลยว่า แมนซิตี้ข่มมิดเพราะเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด เพราะนั้นเกมคู่นี้ไม่ต้องห่วงครับ แมนซิตี้ชนะแน่นอน มั่นใจชนะแน่นอน แต่มันน่าห่วงตรงที่ ในราคาสองลูกครึ่งเนี้ย ในช่วงระยะเวลาสิบเกมหลังที่แมนซิตี้เอาชนะบอร์นมัธได้ มีเพียงแค่สามเกมเท่านั้นที่ ชนะราคาต่อกินราคาต่อเท่าสองลูกครึ่งเกมนี้ได้ เพราะนั้นมันมีความเสี่ยงตรงที่ยิงขาดกับไม่ขาด ไอ้สองลูกครึ่งเนี่ย สิบเกมยิงได้สามเกม อีกเจ็ดเกมมันไม่ถึง ยังไงต่อ นี่ไง ต้องมาดูข้อมูลจากเจ้าทั้งห้าราย ส่องพูดูแฮนดิแคป แน่นอนในส่วนของราคาพูเป็นลักษณะเดียวกับข้อมูลพื้นฐาน คือ แมนซิตี้ชนะเจ้ามั่นใจ ห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านแมนซิตี้ ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง ช่องทีมเยือนบอร์นมัธ ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เรทสูงมาก ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด ปรับกันขึ้นไป พูเรื่องแมนซิตี้ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักอยู่ที่นี่ครับ แฮนดิแคป สองลูกครึ่ง เจ้าทั้งห้ารายเชื่อยังไง ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายปรับเป็นเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง ครับ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อนะ ก็คือเชื่อใจอ่ะ เชื่อใจว่าแมนซิตี้ผ่านสองลูกครึ่งได้อ่ะ สี่ต่อหนึ่งอ่ะ เชื่อใจว่าทำได้ และ สี่ต่อหนึ่ง เดียวกันก็ไปปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่งบอลบัสบอลรอง เพราะฉะนั้น จากพูจากแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายและข้อมูลพื้นฐาน ตามแมนซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาวตัวที่สอง เป็นขุนพลใน อี พี หนึ่งตัวที่สอง ในศึกพรีเมียร์ลีกนะ ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ อี พี หนึ่ง สองคู่ ทวนกันอีกครั้ง วางใส่ต่อมูฟแฮมตัน ที่ไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แล้วก็วางใส่ต่อแมนซิตี้ ที่ต่อราคาโคตรแพงสองลูกครึ่งใส่บอร์นมัธ นะ นี่คือสองตัวใน อี พี หนึ่ง ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม และยังไม่ได้ฟัง อี พี สี่ ท้ายสกอร์สูงต่ำ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยขอบพระคุณมากๆครับ